ไอ้นนท์ใช้ได้ไหม อ๋อไอ้นนท์ใช้ไม่ได้มันจะเป็นอะไรวะ สิ่งที่ไอ้นนท์ใช้ไม่ได้ แล้วมากินอะไรไม้ สอบเสร็จละ
ไม่ได้กินอะไรเหรอ
ใช้ไม่ได้เลย
เฮียนุชลิงเราไปไหน
มันอาจจะเป็นผ้าทำไมก็ได้
อยู่ตรงนู้น
นะ
ก็ใครเก็บให้เลย
ก็เธอเป็นคนเอาไปถ่ายรูปอ่ะ ผ้าอนามัยแบบ
เราไม่เอาลิงหนีไปถ่ายรูป
ไม่ใช่อยู่ตรงนั้นเหรอ
เอาพอพาลินไปถ่ายรูปใช่ไหม
โทรศัพท์หายแล้วบอ
ไม่อยู่ตรงนู้นเมื่อกี้กูเห็นเขาว่าอยู่
นั่นโยนขี้ให้กูเฉยเลย
ไม่มันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ มันอยู่ตรงนั้นแหละ
คุณนนท์คนใจจดใจจ่อกับการแกะ อ๋อพอดี
ให้เธอรู้ไง
เขาจะไปเที่ยวทะเลบิกินี่
ช่วยด้วยนะคะครูขา
ขี้เนี่ยกะ
ค่ะ
ทูพีชเหรอแม่หรือบอดหรือบอด
ตี
โอ้
นี่
ทำไมไม่ให้เมื่อวานจะได้ใส่วันนี้ สีฟ้า
ใส่ได้ไหมคะ
สวยไหมโก
อ๋อใส่ได้
แน่
โอ้โห
ดูสิ้นดูสิ้นกูดูสิ้นงาม
นี่จะยิบเลยกะ
เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ
โอ้ใครเป็นคนยิบอ้อย
เขาทำให้เรียบร้อยหมดเลยค่ะ
อ๋อไปทำที่ไหน
การหลวง
โอ้ไปทำกันหลวงกะ
นี่
โอ้สีฟ้าโรงเรียน
ต่อไปชุดเนี้ยแหละจะมาโรงเรียนทุกวันศุกร์
ฟ้าชมพู
แล้วคุณนุ่นซื้อให้หรือเปล่า
ค่ะสีชมพูอ่ะ
ซื้อค่ะ เรียบร้อย
ไม่แล้วพวกเธอเอาตังค์ไหนซื้ออ่ะ
อ๋อมีค่ะมีอยู่แล้ว
แล้วพวกเธอจะมีตังค์ใช้ไหมเนี่ย
คุณไม่รู้เหรอ
เหลือ ค่ะ
โอ้ม.3สวยและรวยมากนะรู้ไหม
อ๋อเขาก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาแม่เขาห่วงแม่เขา
ไม่ แล้ววันนี้จะไปไหนกับปอ
ไม่เจอกันแล้วนะ
เจออยู่บ้านข้างๆกัน
ไปละ
อ๋อคุณลืม
อีดอก
ไม่ไปก็
ร้อนกู
ค่าใช้จ่ายพวกเธอก็เยอะทำไมเธอไปซื้อมาทำไมเนี่ย
ลืมไปเหรอว่าเราอยู่บ้านข้างกัน
ค่ะ